สวัสดีค่ะ วันนี้นู๋ฝ้ายได้รถตู้ hyundai h หนึ่ง เข้ามาใหม่ค่ะ เป็นตัว Staria เครื่อง สองจุดสอง ดีเซลค่ะ สวยมากๆ ได้ระบบเกียร์ออโต้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา ฝาท้ายก็เปิดปิดท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาด้วยค่ะ ใช้งานดีมากๆนะคะ ภายในก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ ยังคุมโทนเหมือนเดิมเลยสำหรับตัว hyundai h หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบเรียลไทม์ค่ะ ไม่ได้เป็นแบบเมื่อก่อนนะคะ เวลาตบซ้ายเขาจะขึ้นกล้องให้เรา เวลาตบขวาเขาก็จะขึ้นกล้องให้เราค่ะ ใช้งานดีสะดวกสบายนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control สั่งการด้วยเสียง และตัวนี้มีตัวลดเกียร์เพิ่มเกียร์ที่พวงมาลัยทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเครื่องเสียงของเขานะคะ สัมผัสได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay Android Auto ได้ให้มาครบเลยค่ะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบแบบใหม่ใช้แบบกดแล้วนะคะ เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ และตัวนี้ได้ที่ชาร์จแบบไร้สายค่ะ สวยจบครบฟังก์ชันดี รูปลักษณ์การดีไซน์ดีขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยที่เขาทำมาก็คือเพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ไม่ให้ลู่ลมนะคะ ให้แบบว่าให้อ่า